สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบันเฮาอีกแล้วตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์หรือช่อง YouTube ถนนไทยแลนด์พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงถึงท้องถนนชนบททางหลวงนู่นนี่นั่น หรือภาพความสวยงาม เป็นภาพมุมสูง ไปเบิ่งภาพมุมสูงนำกันทุกคนบ่รู้จะเว้าอีหยังนะครับเออเออช่วงนี้ลิ้นพันกันนะทุกคนอ่านี่อะ ตอนนี้ผมยืนอยู่กลางถนนก็คือถนนตรงเนี่ยผมถามพี่น้องชาวบ้านแถวนี้เพิ่นบอกว่า บ้านช่องกุ่มหรือสี่แยกช่องกุ่มทุกคนนั่นนะเออเอาบรรยายตามภาพเนาะทุกคนตรงไปทางนั้นอ่าตรงไปตามกล้องเนาะตรงไปตามกล้องนี่ก็คือมุ่งหน้าไป จังหวัดสระแก้วหรือพูดละไปอ่า เขาเอิ้นอหย่างนะ ปางสีดา อุทยานแห่งชาติปางสีดา ทางหลวงอหย่างตรงไปนั้นทางหลวงหมายเลขสามสี่หกสองเออคือหัวผมเบิ่งป้าย <laughs> ออกซ้ายเนี่ยไปทางไหนออกซ้ายนี่ทุกคนถ้าออกซ้ายนี่ ไปเขาเอิ้นไปหยังนะไปวัฒนานครนะไปวัฒนานครหรือพุละจันทบุรีไปกรุงเทพไปสระแก้วไปชลบุรีผมเชื่อว่าถนนสายนี้หลายคนผ่านผ่านไปผ่านมานี่ผ่านแน่นอนเออผ่านไปผ่านมาผ่านแน่นอนบอกเดี๋ยวไหนอ่ะหมุนไปทางซ้ายนี่ ไปทางซ้ายนี่หลายคนหลายท่านเรียกร้องกันเข้ามาผมบ่ได้เข้าไปท้ายนะครับข้างในนะครับ อ่าเขาเอิ้นบ้านแซออ่าบ้านแซอเออเราทั้งปีนบึ๊บ บับทางนี้ล่ะเอาทางเออทางนี้เออทางนี้ทุกคนโอ้โหบรรยากาศทุกคนแม่ถนนถนนสายนี้ตรงไปเขาช่องตะโกภูเขาลูกนั่นบ่แม่นเขาช่องตะโกนะครับบ่รู้เขาหยังแต่ที่แน่ๆบ่แม่นเขาช่องตะโกกำลังเฮ็ดถนนบ่นั่นหรือจังไดอ่ะอย่าเพิ่งโฟกัสถนนทุกคนเบิ่งโฟกัสผมมักความสวยงามของถนนแล้วกับบรรยากาศเห็นบ่โอ้หมอกฟุ้งฟิ้งเต็มเลยเออฟุ้งฟิ้งคือหยังอะตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์บรรยายบรรยายบรรยากาศแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์อ่าวุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์ คนละยำละหารทรายและสำราญเฟอร์นิเจอร์ขาดไม่ได้โจพารวยขายลอตเตอรี่วะเบิ่งบรรยากาศทุกคนโอ้เห็นถนนด้วยนี่โอ้โหสวยงาม เออบรรยากาศดีพร้อมนะเบิ่งตอนเช้านี่ผมถ่ายคลิปอยู่อ่าทางจังหวัดสระแก้วเนี่ยเออเออเดี๋ยวลืมลืมบอกทางหลวงนี่เนาะทางหลวงหมายเลขสามสามเก้าห้าจากช่องกุ่มมุ่งหน้าไปอ่าโคคานมันจะไปพองไหนล่ะไปวงเวียนโคคานแล้วก็จะไป อ่าอำเภอตาพระยาหรือขึ้นเขาช่องตะโกนะทุกคน เออสวยงามบ่สวยงามบ่ ป๊าดเขาทาเขาทาแบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดบ่ได้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้พี่น้องเอ้ยอ่ะขออภัย ถ่ายคลิปสั้นๆให้เบิ่งความสวยงามโอ้ยสวยงามอีหลีเอาหันไปทางนี้เบิ่งดูคุณนะโอ้โห สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนบ้านนอกบ้านนาเฮาความสวยงามเห็นบ่ทุกคน เออพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่ผมถ่ายคลิปกับประมาณเจ็ดโมง นี่แพนให้เบิ่งแพนให้เบิ่งอืมสวยงามอีหลีสวยงามอีหลี เออถนนสายนี้เขาเช็ดเป็นถนนสี่เลนแม่นบ่นี่เออผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาที่แน่ๆผมฮู้ว่า เอฟ ซี ผมเป็นอ่าอิหยังเฮ็ดงานอยู่อ่ากรมทางเนาะ มื้อวานขอสติกเกอร์กันขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมบ่คอมเมนต์บ่ไปอ่าก็บ่เป็นหยังนะ ผมเห็นคนติดตามทักทายระหว่างทางผมก็ดีใจแล้วครับ เอฟ ซี ผมอ่าอาหารมาเบิ่งทางนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเนาะเพราะแบตเตอรี่โดนมันสิหมดแล้วบ่ได้เตรียมการหยังเลยผ่านมา
Battery level is low.
นั่น เว้าบ่ทันขาดความ
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
หาเบิ่งทุก คน คุณนะ นี่ก็คือบ้านช่องกุมเออช่องกุมช่องกุมตำบลช่องกุมอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วเออเนาะ สวยงามสวยงามบ้านผู้ใดขอเสียงนะครับทุกคนเออถนนสายนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนผ่านแน่นอนอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ใส่คอมเมนต์มาได้อ่าเอาเท่าที่ผมถ่ายได้เด้อพี่น้องเด้อไปไกลหลายบ่มีเงินเติมนะโอ้โหเสียงรถเสียงรถพี่น้องเพิ่นขับรถอีตุก <laughs> นะ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องครับขี่รถด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมน่าจะเนี่ยแหละอ่ะหมุนไปทางนี้เนาะ แวบนี่หมุนหมุนไปทางนี้แหละอย่าเพิ่งไล่ตาตามสเต็ปสันตาเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปทางนี้แหละแล้วก็ไปท้ายบรรยากาศระหว่างทางให้เบิ่งอ่า สวยงามบ่ทุกคนถ้ามักคลิปแบบนี้ก็กดคอมเมนต์มาได้แบตเมื่อแล้ว ลำลาไปก่อนสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ